สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูผัดหมี่โคราชอร่อยๆกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ผัดหมูเสร็จแล้วตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมสับนะคะ ทุกคนตามด้วยน้ำตาลนะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ มีผงชูรสเนาะ แล้วก็จะมีพริกป่นตามใจชอบนะคะ วันนี้จะใส่พริกนิดเดียวก็พอนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซอสซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อให้แบบว่าเพิ่มสีสันนั่นเองเนาะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนมีกลิ่นหอมนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ทุกคนเนาะ หมี่ของแม่ก้อยจะเป็นหมี่โคราชนะคะ เป็นหมี่กำเนาะ กำใหญ่ๆอ่ะ วันนี้ใช้สองกำนะคะ แล้วก็ตัวหมี่คือต้องเอาไปแช่น้ำให้เขามีความนิ่มลงสักนิดนึงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมี่ลงไปเนาะ แล้วก็ชิมรสดูแหละทุกคนขาดเหลือแล้วก็เพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอาตามรสอร่อยของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ผัดจนน้ำแห้งแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เส้นหมี่ของเราก็จะมีความนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมผักนะ ผักวันนี้นะคะก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็จะมีอ่านี่เลยนะคะ ถั่วงอกเนาะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันเข้ากันนะคะ สำหรับเมนูผัดหมี่นะ ก็กินมาตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆนะคะ สำหรับเมนูนี้เนาะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย และที่สำคัญนะคะ ก็คือเวลาอยากกินผัดหมี่อ่ะ ก็จะนึกถึงเมนูส้มตำตลอดเลยนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็ทำผัดหมี่เพื่อที่จะกินกับส้มตำนะคะ ก็จะเป็นตำปูปลาร้านะคะ ตำปลาร้าเผ็ดๆเนาะ แซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ ทานคู่กันกับผัดหมี่ก็คือเข้ากันค่ะ